เอวา พร้อมครอบครัวเป็นเจ้าภาพกฐินยอดจำนวนกว่า ยี่สิบ ล้านบาท นับว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่สวยทั้งกายและใจพร้อมด้วยแรงศรัทธาทางพระพุทธศาสนา เหลือล้นเพราะได้รับการสอนสั่งมาเป็นอย่างดีจากครอบครัวจริงๆสำหรับคุณหมื่นล้านเอวาปวรวรรณ วีรภุชงค์ล่าสุด วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกสาวเอวาพร้อมครอบครัวได้เดินทางไปทำบุญสืบสานวิถีของพุทธศาสนิกชนที่บ้านเกิดคุณปู่ วินัยวีรภุชงค์ จังหวัดราชบุรี เพื่อเป็นเจ้าภาพร่วมกับบริษัทไทยนครพัฒนาของคุณปู่เอวา ทำบุญทอดกฐินสามัคคีและร่วมสมทบทุนสร้างอุโบสถวิหารหลวงพ่อโตซัมปอกงณวัดจีนปอเองซัมปอกง อำเภอดำเนินสะดวกโดยได้เปิดเผยยอดเงินทำบุญกฐินสามัคคีที่ครอบครัววีรภุชงค์และบริษัทไทยนครพัฒนาเพื่อร่วมสมทบทุนสร้างอุโบสถวิหารหลวงพ่อโตซ้ำปอกงณวัดจีนปอเองเป็นจำนวน ยี่สิบล้านสองแสนเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก บาท ซึ่งเอวาได้เผยความรู้สึกที่ได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ว่า ครอบครัววีรภุชงค์และบริษัทไทยนครพัฒนา ผู้ผลิตทิฟฟี่ แอนตาซิน ซาร่า นีโอติก้าบาร์ม ไดฟิลีนและอื่นๆ ได้เป็นเจ้าภาพกฐินและร่วมสมทบทุนสร้างอุโบสถวิหารหลวงพ่อโตซ้ำปอกงนะ วัดจีนปอเองซ้ำปอกง อำเภอดำเนินสะดวก บ้านเกิดคุณปู่จังหวัดราชบุรีเป็นจำนวนเงิน ยี่สิบล้านสองแสนเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก บาท เอาบุญมาฝากแฟนคลับเอวาที่น่ารักทุกคนนะคะอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะคะ โดยงานนี้แฟนคลับและเหล่าเพื่อนสนิทคนดังหลากหลายวงการต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมเอวาพร้อมครอบครัว และร่วมอนุโมทนาบุญด้วยจำนวนมากเลยทีเดียว เรียกว่าเป็นหนึ่งหนึ่งสาวสวยใจบุญและวางตัวดีเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี